สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Puk Pik Channel นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาอัปเดตในส่วนของตัว Binance Savings นะคะ ก็คือการที่เรานำเหรียญนะคะ ไปฝากเพื่อกินดอกเบี้ยนะคะ ในโปรแกรมของ Binance Savings นั่นเองนะคะ ซึ่งวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครได้ติดตามนะคะ ก็จะแสดงในส่วนของวิธีการ ฝากเหรียญนะคะ เพื่อรับดอกเบี้ยนะคะสำหรับโปรแกรมฝากเหรียญตรงนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือในส่วนของตัว Flexible Saving ตรงนี้นะคะ หมายความว่ายังไงนะคะ ก็คือ ตัว Flexible ตัวนี้นะคะ ก็คือ เราฝาก เหรียญไปนะคะ เพื่อ รับดอกเบี้ยนะคะ อย่างเช่นเราจะฝากเหรียญ IOTA นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ 1.3 1.03% นะคะ ซึ่ง 1.3% ตรงนี้นะคะ ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ต่อวันนะคะ แต่ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะคะ ข้อดีของโปรแกรม Flexible Saving ตรงนี้นะคะ ดียังไงนะคะ ก็คือเมื่อไหร่นะคะที่เราทำการฝากไปแล้วนะคะ สมมุติว่าเป็นระยะเวลา 1 วัน หรือว่า 1 ปีนะคะ เราอยากจะสามารถ ถอนเงินออกเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ก็คืออย่างเช่นเราฝากไปแล้ว 5 วัน แต่เราไม่อยากฝากแล้ว เราอยากนำเหรียญ ตัวนี้เนี่ยไปเทรดต่อนะคะ เราก็สามารถ ถอนออกมาได้เลยนะคะ ซึ่งข้อดีของแบบ Flexible นะคะ ก็คือระหว่างที่เราโฮเหรียญไว้ในเว็บ Binance นะคะ เราก็จะได้รับผลตอบแทนเขาเรียกว่าเป็นดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยเฉลี่ยต่อปีนะคะ ซึ่ง ยังดีกว่า เรา ฝาก เขาเรียกว่าฝากเหรียญไว้กับเว็บอื่นๆนะคะ ก็ฝากไว้ก็อยู่ตรงนั้นเฉยๆ เราไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็ไม่ได้เกิดดอกเบี้ยหรือว่า เกิดผลตอบแทนขึ้นมานะคะ ดังนั้นนะคะ ในส่วนของตัว Binance Savings ตรงนี้นะคะ ก็จะมีข้อดีตรงที่เราเข้าร่วมโปรแกรมนะคะ เราก็จะสามารถได้รับดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ อีกหนึ่ง ชนิดนะคะที่เป็น โปรแกรมในส่วนของตัว Binance Savings นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Lock Saving นะคะ จะสังเกตได้ว่านะคะ ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยต่อปีนะคะ จะมากกว่าตัว Flexible นะคะ แต่ว่าในส่วนของเหรียญนะคะ ก็จะมีโปรแกรมเหรียญที่เขารับฝากนะคะ แตกต่างกันไปนะคะ แต่จะสังเกตว่านะคะ จะมีในส่วนของ ตัวระยะเวลานะคะ ตรงนี้นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ตรงนี้หมายความว่ายังไงนะคะ เมื่อเราทำการฝากเหรียญนะคะ เราจะได้ดอกเบี้ยอย่างตัวเนี้ย อยู่ที่ 15% ต่อปีนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามาฝากในโปรแกรม Flexible ตัวนี้นะคะ เราจะได้ดอกเบี้ยแค่ 1% 2% นะคะ แต่อันเนี้ยจะเป็นประมาณ 15% นะคะ แต่นะคะระยะเวลานะคะ อย่างตัวเนี้ย 30 วันนะคะ ก็คือเมื่อไหร่ที่เราโฮเหรียญเข้าไปเข้าร่วมโปรแกรมในส่วนของ Lock Saving ตัวนี้นะคะ เราจะไม่สามารถ ถอนเหรียญ ที่เราทำการฝากได้นะคะ จนกว่าจะครบ 30 วันนะคะ ก็คือกำหนดระยะเวลาของเขานะคะ เราถึงจะสามารถถอนเหรียญตัวนี้แล้วก็เอาไปใช้งานได้นะคะ ซึ่งนะคะข้อดีของตัว Lock Saving ตัวนี้นะคะ ก็คือ เราจะได้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยต่อปีเนี่ยที่มากกว่าตัวแบบ Flexible นะคะ Flexible ตัวนี้เราจะถอนเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าในส่วนของล็อกตัวนี้เราจะต้องรอเลยครบระยะเวลานะคะ มันก็จะมีกำหนดระยะเวลา 30 วัน 7 วัน 14 วัน 90 วันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับโปรแกรมของแต่ละเหรียญที่เขารับนะคะ อย่างตัวนี้ เราจะมาดูในส่วนของตัวเหรียญเอาที่มันเปรียบเทียบเห็นได้ง่ายเห็นได้ชัดเนาะ ก็ยกตัวอย่างเนี่ย อย่างสมมุติว่าเราอยากจะฝากในโปรแกรม Flexible นะคะ Saving เนาะ สำหรับเหรียญ USDT ตรงนี้นะคะ ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ 1.9% นะคะ ต่อปีนะคะ ที่เราจะได้รับ แต่เมื่อไหร่นะคะ ที่เราย้ายมาฝากไว้แบบ Lock Saving นะคะ เหรียญ USDT เหมือนกันนะคะ ในระยะเวลา 7 วันเนี่ย เราไม่สามารถถอนได้ แต่เราจะได้รับ ดอกเบี้ยนะคะ อยู่ที่ 5.74 นะคะ ซึ่งแตกต่างกันอย่างมากนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัว ล็อกตรงนี้นะคะ เราจะต้องรอให้ครบ เขาเรียกว่า ครบ 7 วันนะคะ เราก็ถึงจะสามารถถอนได้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าเราฝากแบบ fix ฝากไป 2 วันนะคะ อยากจะถอน USD ไปทำการเทรดนะคะ เราก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวล็อกเนี่ย จะไม่สามารถทำได้นะคะ ก็ต้องรอให้ครบ 7 วันนั่นเองนะคะ ก็เปรียบเทียบให้เห็นข้อแตกต่างนะคะ เพื่อความเข้าใจนะคะ ในส่วนของตัวเงื่อนไขนะคะ ก็คือทำงานยังไงนะคะ เราก็จะมาแนะนำนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่เพิ่งเรียกว่าเพิ่งเข้ามานะคะ อาจจะลองย้อนกลับไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ที่ Puk Pik ได้ทำไว้นะคะ แต่ว่า ดูวิดีโอตัวนี้นะคะ ก็ พอเข้าใจคร่าวๆ หรือว่าแบบพอเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ลองดูเนาะในส่วนของการทำงานนะคะ เราก็แค่ ไปกดปุ่ม Subscribe หมายความว่ายังไงนะคะ ก็คือเราจะเข้าร่วมโปรแกรมในส่วนของตัว Binance Savings นะคะ มันก็จะมีปุ่ม Subscribe ตัวเนี้ย แล้วก็มันจะมีช่องที่พาให้เราไปทำการฝากเงินนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็โฮเหรียญนะไว้ในโปรแกรม Binance Savings นะคะ แล้วก็รับผลตอบแทนนะคะ ซึ่งผลตอบแทนตรงนี้นะคะ เป็นดอกเบี้ยเฉลี่ยรายปีนะคะ แต่ว่าเราได้รับเขาจะคิดคำนวณมาให้เราเป็นรายวันนะคะ โดยมีเงื่อนไขนะคะ อยู่ด้านล่างเนาะตรงFAQ ตรงนี้นะคะ ก็จะบอกรายละเอียดนะคะว่า อะไรนะคะคือในส่วนของโปรแกรม Flexible Saving นะคะ ที่แอดมินนะคะทำการ อธิบายไปเมื่อกี้นะคะ อะไรคือในส่วนของ Lock Saving นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ที่ส่วนสำคัญนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะก็จะเป็นในส่วนของตัว average annual return ตรงนี้นะคะ ก็คือผลตอบแทนนั่นแหละ ก็คือมันจะเป็นในส่วนของตัวผลตอบแทนโดยเฉลี่ยเป็นรายปีนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเนี่ยเขาจะจ่ายผลตอบแทนให้เราเป็นรายวันนะคะ ด้วยนะคะ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะมีการคิดจาก 7 วันที่ผ่านมาแล้วก็นำไปหารโดย 365 วันนะคะ แล้วก็จ่ายให้เราเป็นผลตอบแทนมานะคะ ก็ยกตัวอย่างเนาะในส่วนของตัว ที่ แอดมินเคยทำไว้นะคะ ก็คือเอาเหรียญ USDT เนี่ย ไปลงทุนนะคะ ก็ไม่ได้เยอะมากมายนะคะ ก็คือในส่วนของตัวอย่างเนี่ย ก็คือประมาณ 108 เหรียญนะคะ แล้วก็ได้รับผลตอบแทนตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีปรับขึ้นปรับลงนะคะ ก็อันนี้ของแอดมินก็จะเป็นในส่วนของการ ลงแบบ fix นะคะ ก็คือสามารถถอนออกเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยผลตอบแทนอยู่ที่ 1.95% ต่อปีนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเนี้ยดอกเบี้ยนะคะ ก็ได้อยู่ที่ 0.86 นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว History Data นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว ที่แอดมินบอกเมื่อกี้นะคะ ก็คือถึงแม้ว่าเขาจะให้ดอกเบี้ยเป็นปีนะคะ แต่ว่าก็มีการจ่าย interest หรือว่าดอกเบี้ยให้เราเนี่ยเป็นรายวันนะคะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยก็คือมันจะมี ดอกเบี้ยนะคะเข้ามาให้ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็เป็นชนิดของโปรแกรมแบบ flexible นั่นเองนะคะถ้าสมมติว่าเราลงไปแล้วนะคะ สมมุติว่าวันนี้ วันดีคืนดีเราอยากจะ เปลี่ยนจากแบบโปรแกรม flexible นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยโปรแกรม flexible ตรงนี้นะสำหรับเหรียญ USDT นะคะ ที่เราดูตัวอย่างเมื่อกี้อยู่ที่ 95%ต่อปีนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบเป็น lock balance นะคะเราจะได้ดอกเบี้ยผลตอบแทนอยู่ที่ 5.74%ต่อปี เราอยากจะเปลี่ยนจากโปรแกรม Flexible ตัวนี้มาเป็น Lock Saving ตัวนี้นะคะ เราจะทำได้ไหมนะคะ ก็คือสามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเราลง Lock Saving นะคะเราก็จะต้องรอให้ครบ 7 วัน เราถึงจะสามารถมาเปลี่ยนเป็น Flexible ตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เราเป็น Flexible นะคะ เราสามารถ ถอนออกเมื่อไหร่ก็ได้ เปลี่ยนโปรแกรมเมื่อไหร่ก็ได้นั่นเองนะคะ ก็จะพาไปดูกันเนาะสำหรับวิธีการ เปลี่ยนโปรแกรมนะคะ จากโปรแกรม Flexible Saving ตรงนี้นะคะ ไปเป็น Lock Saving นะคะทำยังไงนะคะ เราก็สมมติว่าเราไม่ได้ฝากเงินเพิ่มมาละ เราจะใช้ในส่วนของโปรแกรมเดิมนะคะ แล้วเราจะไปถอน เหรียญตรงนี้นะคะ มีวิธีการยังไงนะคะ ก็คือเราก็เข้าไปที่ตรง Asset ตรงนี้นะคะ ก็จะโชว์ในส่วนของ Asset นะคะ แบบเหรียญที่เราทำการ ลงเข้าไปนะคะ อาจจะถอนยังไงนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรง operation ตรงนี้นะคะ จะมีคำว่า redeem ตรงนี้นะคะ เราก็กดติ๊กนะคะ ในส่วนของการถอนนะคะเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะถอนเท่าไหร่นะคะ สมมติว่าอยากจะถอนประมาณ 100แล้วเหลือ 8.07 นะคะ ไว้ตรงเนี้ย เราก็ ใส่จำนวนนะคะ แล้วก็ ในส่วนของตัวเลือกนะคะ มันก็จะมีให้เราเลือกนะคะ2รูปแบบนะคะ ในส่วนของโปรแกรมการถอนนะคะ ก็คือแบบ fast ตรงนี้เนี่ย ก็คือเราสามารถ เขาเรียกว่า ถอนได้นะ แต่ว่าถ้าเรากดโปรแกรม Fast Redeem ตรงนี้นะคะ ก็คือในส่วนของ การรันนะคะ การรันก็คือถ้าเรากดตรงนี้ fast นะคะ เราก็จะได้รับเหรียญภายในวันเลยนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เรากดตัว standard redeem ตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าเรากดถอนเนี่ย เราจะได้รับเงิน 100 เนี่ย ในวันถัดไปนะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสได้รับดอกเบี้ยด้วยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะ ก็คืออันเนี้ยเราจะเลือกเป็นแบบ fast เลยนะคะ เพื่อถ้าจะได้ทำแบบเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆเนาะว่าแบบเราจะเปลี่ยนจากโปรแกรม fix ตรงนี้เนี่ยไปเป็นแบบ lock saving ยังไงนะคะ แล้วเราก็ติ๊กตรงคำว่า I have ฉันได้อ่านข้อตกลงอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กด confirm พอเรากด confirm เรียบร้อยแล้วนะคะ กลับมา refresh ตรงนี้เมื่อกี้เรามี 108 นะคะ มันก็จะเหลือเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็รอมันก่อนเนาะตึ๊ดตึ๊ด ก็จะต้องรอนะคะ ให้ ทางระบบนะคะทำการคืนนะคะ 108 เหรียญให้เราก่อน Redeem option ตรงนี้นะคะ ก็คือ ยัง เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ status ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปทำไงต่อนะคะ เราก็ไปที่ saving นะคะ แล้วมาที่ asset ด้านล่างเนาะก็จะเป็นในส่วนของ lock saving ตรงนี้นะคะ เราก็ติ๊กเหรียญ USDT เพื่อนๆจะใช้เหรียญไหนก็ได้นะคะ ที่เรามีอยู่ใน Account ของเรานะคะ แต่ตอนนี้เนี่ย ของแอดมินเองนะคะ มีในส่วนของตัว USDT นะคะ แล้วก็ต้องการลงแบบโปรแกรม ประมาณ 7 วันก็แล้วกัน แล้วก็กด subscribe ตรงนี้นะคะ ตรง subscribe ตรงนี้นะคะ ก็จะบอกว่า lot size นะคะว่า เรามีเท่าไหร่นะคะ เราก็ใส่จำนวนนะคะ 1 ตรงนี้นะคะ ก็จะเท่ากับ100 USDT นะคะ การลงทุนตรงนี้นะคะ มันจะมีเนาะบอกเริ่มต้นนะคะว่าเรา สามารถนะคะ ลงเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะหลอดตรงนี้มันจะบอกให้ตรงนี้เริ่มต้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ เราก็กดตัว confirm นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ขึ้นมาดูตรงในส่วนของตัว asset ตรงนี้ นะคะ เมื่อกี้เรากด subscribe ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาที่ตัว เมื่อกี้เป็นโปรแกรม fix นะคะ เราเปลี่ยนมาเป็น เมื่อกี้เราเป็นแบบ fix เนาะก็จะมีอยู่108ค่ะ ตอนนี้เราถอนมานะคะ เพื่อเปลี่ยนเป็นล็อกนะคะมันก็จะโชว์ว่าตอนนี้เนี่ย เรามี เขาเรียกว่ามีเหรียญที่ เอาไป ลงนะคะ แบบโปรแกรมล็อกเนี่ยอยู่ที่ 100 เหรียญนะคะ เป็นระยะเวลา 7 วันนะคะ ดอกเบี้ยผลตอบแทนนะคะ ต่อปีอยู่ที่ 5.74% นะคะ มีระยะเวลาเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ระยะเวลาครบกำหนดนะคะ ดอกเบี้ยที่เราจะได้เนี่ยจากการที่เราลง 100 เหรียญนะคะ ผ่านไป 1 อาทิตย์หรือว่า 7 วันนะคะ เราจะได้ดอกเบี้ยนะคะอยู่ที่ 0.11 นะคะ ซึ่งเราเห็นแล้วก็สามารถคำนวณได้ จากการ ที่เรา นำเงินไปฝากตรงนี้นะคะ ก็ถือว่านะคะในส่วนของผลตอบแทนก็คือแบบใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่ามันไม่ได้มากมายนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Renew เนี่ย เราสามารถเลือกที่จะ Renew หรือว่าไม่ Renew ก็ได้ Renew หมายความว่ายังไงนะคะ ถ้าเรากด Renew นะคะ เมื่อครบ 7 วันนะคะ มันก็จะทำการ Lending ต่อให้เราเลยโดยที่เราไม่ต้องมากด เขาเรียกว่ากดถอนกดฝากใหม่นะคะ เมื่อครบ 7 วันนะคะ มันก็จะทำการรีไปให้เราไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว transfer ตรงนี้นะคะ ก็คือในส่วนของตัว เขาเรียกว่าลองกดติ๊กไปดูเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของการที่เราจะทำการถอน แต่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่สามารถถอนได้นะคะ จนกว่าจะครบ 7 วันนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของวิธีการนะคะ สาธิตเนาะ ในเรื่องของการทำ Binance Savings ในเรื่องของการอธิบาย โปรแกรมนะคะ Saving ที่มีแบบ Flexible Saving กับ Lock Saving นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของการสาธิตวิธีการ เปลี่ยนจากแบบ Fix นะคะไปเป็น Lock Saving นะคะทำยังไงเนาะก็ได้อธิบายในวิดีโอให้เพื่อนๆหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ถ้าใครยังมีคำถามสงสัยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ทางด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ หรือว่าอยากจะให้ตัวแอดมินเองนะคะ เพิ่มโปรแกรมไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ เข้ามาสอบถามหรือว่าทักทายพูดคุยนะคะ แนะนำกันได้นะคะ ทางด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ